สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้กับช่องสาวสวกพาสวบหรือว่าอิสวกพาสวบเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ เฮาได้เมนูยำวุ้นเส้น เห็ดรวมหมูสับเนาะจ้ะใส่หมูสับนิดนึงเพราะมันได้น้ำนัวจากหมูสับเนาะค่ะ มื้อนี้ผักเฮาก็จะมีแครอท แล้วก็ ผักชีเนาะจ้ะผักชีหอมป้อมบ้านเฮาแล้วก็สลัดแก้วจ้ะแล้วก็มีชะอมนิดนึงค่ะชะอมแล้วก็ผักกาดดอกเนาะค่ะมื้อนี้เพราะว่าเฮาไปตลาดมาไปหาซื้อของมาเฮ็ดกับข้าวเฮาแล้วก็ซื้อผัก มาตุนไว้เนาะค่ะเนาะเพราะว่านานๆเฮาจะได้ไปเทื่อนึง แล้วก็ มื้อนี้เนาะ มาบรรยากาศร้อนๆคือเก่าค่ะ มาจ้ามาจ้าแซ่บๆนำกันเลยค่ะ ซิมน้ำก่อนค่ะ ขี้มือเจ้าของคือเก่าเด้อค่ะเฮ็ดเอง ทำเองกินเองนักเลงพอค่ะ อืม ไปดาวซ่อนไหมค่ะ ไปดาวซ่อนไหม ผ้าขาวไหม ซ้ำไหมเนาะค่ะถ้วยไหม อืม สภาพมื้อนี้ก็ หน้าสดค่ะ เพราะว่าส่วนเอียน เฮ็ดแล้ว ส่วนเฮาสิเฮ็ด แต่งเครื่องแต่งหยังแล้วโอ้ยร้อนเอาหลายค่ะ บรรยากาศร้อนเอาแฮง ฝนตกกะร้อนบ่ตกกะร้อน มื้อนี้ถ่ายถ่ายอยู่หน้าบ้านเด้อค่ะถ่ายตรงหน้าบ้านแต่ว่า ไอ้เฮาถ่ายตรงหน้าบ้าน ระเบียงหน้าบ้านเฮาข้างหลังจะเป็นถนนค่ะตรงตรงนั้นจะเป็นโรงรถเห็นบ่ค่ะแสงแสงหลายโรงรถที่เฮาถ่ายกันเมื่อวานเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เฮาเปลี่ยนมาถ่ายตรงนี้ ฮ้อนค่ะขอซับเหงื่อก่อน มาค่ะ มาแซ่บๆนำกันเลยค่ะเอ้า ขอใส่ส้อมก่อนนะคะ อ่า รสชาติจี๊ดจ๊าด อืม อืม เปรี้ยวหวาน แซ่บคือเก่าค่ะ กินกับผักขาเบิ่งเนาะค่ะ หรือว่า ชะอม เข้ากันบ่ลองเบิ่ง อืม ได้อยู่ได้อยู่ โอเคอยู่ค่ะ แซ่บคือกัน แบบจะคนมักเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ผักเฮาหลากหลายแฮงค่ะ อันแครอท แครอทสดๆนะคะ หวาน อืม ยำวุ้นเส้น คันสิใส่แต่เห็ด ก็อยากกินเส้นแหมค่ะ อืม หอมปอบ ผู้ใดกินชะอมระวังหนามด้วยค่ะ หนามสิปักปากเด้อ อร่อยค่ะ พี่น้องได้ยังกินกันเนาะค่ะมื้อนี้ อืม ส่วนคือแบบว่า สดเต็มปากเต็มคำแห้งจ้ะ ตักคำใหญ่ๆสด คำใหญ่ๆโปมๆมึงดู อืม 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 ตักคำใหญ่ๆ บ่แก่เลยค่ะตรงนี้ อ่อนอยู่ อืม ผักกาดดอกบ้านเฮา กินอ่อนๆเอ้ยกินดิบๆก็แซ่บเด้อค่ะ เอามาออม แค่ออมเนื้อ ออมไก่ ก็แซ่บคือกันค่ะ อืม มื้อนี้บ่ได้เปียผมเลยค่ะ จักรยานตา อืม คำใหญ่ๆโปมๆมุมลงไป อันนี้เราใส่บักเขือเทศสีดาด้วยค่ะ บ่ได้ใส่บักเขือเทศใหญ่ ต้มดีค่ะ ต้มอ้อยม้อย เปลือกบ่แข็ง อันนี้เราใส่เห็ด เห็ดชิเมจิ เห็ดชิเมจิ แล้วก็เห็ด เห็ดเข็ม อืม สลัดแก้วกรอบๆค่ะ แซ่บ อืม คำใหญ่ๆโปมๆเต็มปากเต็มคำดี แซ่บ อืม สุดยอด เด็ดสุดในย่านนี้ก็แม่นขี้มือเจ้าของนี่แหละค่ะ <laughs> ย่องเจ้าของ อืม แตงกวา ไปซื้อผัก ที่ตลาด แม่ค้าเห็น ซื้อหลายอย่างก็เลยแถมแตงกวามาให้ถุงหนึ่งจ้ะ แม่ค้าเว้าดีดีค่ะน้องกะเทยน้อย สวัสดีค่ะพี่คนสวย พี่คนสวยเอาอะไรดีคะว่าซั่นในตลาดบ้านเฮาแหมค่ะ เว้าม่วนม่วน ย่องขายเป็นเป็นจ้า <laughs> เว้าดีเว้าม่วน ไปยามใดก็ไปซื้อแต่นำแกล่ะค่ะ ไปอุดหนุนน้องเพิ่นนั่นแหล้วค่ะ ในตลาดบ้านเฮานี่ล่ะ บัดนี้ ทุกคนก็อั่นอาจสิอยากรู้ว่า สาวสวกนี่เป็นคนทางใดเนาะค่ะเป็นคนจังหวัดใด ชื่ออีหลีสาวสวกชื่อว่าหยังเนาะค่ะมื้อนี้สาวสวกก็สิมาบอกเนาะ สาวสวกน่ะชื่ออีหลีชื่อยุ้ยเด้อค่ะชื่อน้องยุ้ย ได้ชื่อยุ้ยญ้อนหยังบ่ค่ะ แต่น้อยๆเกิดมาน่ะ แก้มยุ้ยตุ้ยนุ้ยหลาย พ่อก็เลยตั้งชื่อนี้ให้ค่ะเป็นคนแก้มหลายจั่งซี้แหมค่ะ ก็เลยได้ชื่อยุ้ยค่ะ แล้วก็ อยู่ไสเนาะค่ะ สาวสาวยุ้ยเอ้ยสาวสวกนี่อยู่ อุดรค่ะอำเภอกุดจับค่ะตำบลกุดจับค่ะ ทุกคนก็คงสิรู้จักอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะคันคนในอำเภอกุดจับเราในจังหวัดอุดรที่ เรียนนำกันเป็นหมู่กันแต่น้อยเนาะค่ะ แต่ว่าทุกคนที่เขามาเบิ่งคลิปอาจจะอยากรู้ก็ สาวสวกบอกไว้ในคลิปนี้เด้อค่ะเด้อว่าสาวสวกเป็นคนทางใดจังหวัดใดเนาะค่ะเนาะว่าชื่ออีหลีชื่อหยังแล้วได้ชื่อสาวสวกญ้อนหยัง ได้ชื่อสาวสวกก็ย้อนว่า ขี้ดื้อขี้มึนแต่น้อยจ้ะ เว้าเป็นเว้าเก่ง อันคันเว้าตามภาษาบ้านเฮากัน เด็กน้อยแก่แดดล่ะค่ะ ดื้อหลายสวกหลายมึนหลายอีหยังก็รู้จักไปเบิดแหมค่ะ อืม แฮ่งทั้งกินทั้งเว้าก็แฮ่งแซ่บค่ะ คนมักเว้าเนาะค่ะ เว้าผู้เดียวก็เว้าเป็น เกิดว่า เอ้า เฮ็ดจั่งใดได้เนาะก็คนมักเว้าแหม <laughs> แม่นบ่จ้าพี่น้อง <laughs> มาจ้ะ มาคำสุดท้ายแล้วจ้ะ คำสุดท้ายปิดคลิปค่ะบัดนี้ ขอคำปุ่มๆ คำปุ่มๆคือเก่าค่ะ ตาเรียกตาสวดกันไปเลยค่ะคำนี้ ปาด สลองซ้อนใหม่ค่ะให้มันสมกับซ้อนใหญ่ๆ ใส่คำโป่มๆไปเลย เอา นำมันลงไปค่ะ อืม บอมอีหลีค่ะ ยัดผักลงไปอีก ผักยัดกินได้เขาใส่ลงไปมันเลย อืม แซ่บ ก็ สำหรับคลิปนี้ สาวสวกอะ ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม รับฟัง ติดตามคลิปสาวสวกทุกคลิปเนาะค่ะเนาะจากทั้งทางเพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube เนาะค่ะ ขอบคุณการสนับสนุน พี่น้องเพื่อนป้าน้าอา พ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะค่ะ ที่เข้ามากดแชร์กดไลค์กดติดตามสาวสวกไว้เนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย